สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูดวงความรักกันอีกทีนะ มาอัปเดตให้ เพราะบางคนถามมาว่า แม่หมอแล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็พยายามกระชับให้นะคะ แรนดอมนี้จะเป็นสุ่มดูดวง จะหาพลังงานที่จะเกิดขึ้นใกล้ๆ ประมาณ 1-2 เดือนนี้นะคะ บางคนก็จะเริ่มเกิดขึ้นภายในเดือนนี้เลยนะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีเรื่องราวที่ทำให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะ จากที่คุณได้ต่อสู้กับอุปสรรคมาเหนื่อยมาพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกระทบกระทั่งในเรื่องของความรักจิตใจ หรือว่าการงานการเงินนะคะ ดูเหมือนว่าความรักที่หยุดนิ่งกันไปแล้วนะ ที่อาจจะมีการจบแบบว่าไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ ก็รู้สึกว่ามันจะมีการพบเจอกันอีกทีนะ เป็นความรักเข้ามานะ อาจจะไม่ใช่คนเก่าหรือเป็นคนเก่าได้หมดเลย เพราะว่ามันมีผลกรรม ผลบุญผลกรรมที่คุณเคยทำกันมา ถ้าคนเก่าคุณได้มาเจอกันอีกทีนะ บอกได้เลยว่าอันนี้มันคือคล้ายๆพรหมลิขิตนะ ที่สวรรค์สั่งสร้าง ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ให้มาเจออีกที ไม่ว่าเขาคนนั้นถ้ามาเจออีกทีแสดงว่าเขาคนนั้นจะต้องปรับปรุงตัวแล้ว เขาคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรืออาจจะเป็นคนใหม่เลย เพราะว่ามันจะเป็นพลังงานที่ถ้าเข้ามานั้นจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะคะ แต่มีโอกาสที่เป็นคนที่รู้จักกัน เป็นคนที่คุ้นเคยกัน หรือว่าเคยรู้จักกันตั้งแต่อาจจะอดีต สมัยเรียน สมัยเพื่อนเก่า หรือว่าอาจจะเคยพบเจอกันหรือเป็นคู่กันในอดีตชาติมาแล้วนะ เขาก็จะเข้ามามีความมุ่งมั่นเข้ามาที่จะมีความมั่นคงนะ ต่อความรักในครั้งนี้เหมือนกันนะ รู้สึกว่าก่อนหน้านั้น ไม่เขาหรือคุณก็เจอความรักที่แย่ๆมาแล้วนะ แล้วก็เจออุปสรรคมาเยอะเหมือนกัน มาดูคนเก่าว่าทำไมถึงเพิ่งจะเข้ามาหรือทำไมถึงจะมาแอคชั่นช่วงนี้ คือ บอกได้เลยว่าเป็นพลังงานของสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่จะช่วยให้คุณ ถ้าเป็นคู่กันแล้วที่ไม่ลงเอย จาก ครั้งก่อนนะ อาจจะเป็นเข้าใจผิดหรืออะไรอะไรประมาณนี้นะ ที่สามารถให้อภัยกันได้ แต่คนที่ ทำผิดต่อกัน อันนี้ไม่น่าจะกลับคืนมาดีกันละนะ แต่เป็นพลังงานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณได้มาพบเจอกัน แสดงว่า บุญกุศลที่คุณทำมาคู่บุญแสดงว่ายังเท่าเทียมกันอยู่นะ แต่ถ้าใครก่อนหน้านั้นที่เขาไม่จริงใจ ที่เขาคิดไม่ซื่อหรือว่าเอาเปรียบคุณไม่มีทางที่จะกลับมาได้นะคะ แล้วถ้าเป็นคนใหม่ก็อย่างที่บอกคืออาจจะเคยรู้จักกันมานะ อาจจะเคย มีความสัมพันธ์หรือว่าเคยอยู่ใกล้ชิดกันมาบ้างแล้วนะคะ คือถ้าจะมากลับเข้ามาในครั้งเนี้ยมันจะสานต่อไปได้แบบว่าไม่ได้เริ่มใหม่อะไรที่ ช้ามากมายก็คือรู้จักกันบ้างแล้วอะไรประมาณนั้นเป็นพลังงานนี้นะคะ แล้วจะมีข่าวดีก็คือ ในเรื่องของการเงินของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเลือก โสดหรือว่าจะมีความรักเข้ามาก็ตาม รู้สึกว่าการเงินของคุณจะอู้ฟู่นะ อะไรที่มันติดขัดอะไรที่คุณก่อนหน้านั้นคุณมีการหมุนเวียนหมุนเงินกันเกิดขึ้นนะ กลัวที่จะชักหน้าไม่ถึงหลัง บอกได้เลยว่าการเงินคุณจะดีขึ้นมากเลยนะคะ ใน 2-3 เดือนนี้บอกได้เลย ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือว่าจะหาเงินหางานด้วยตัวเองนะ ก็จะมีโอกาสมีคนเข้ามา support ช่วยเหลือหรือได้โปรเจกต์งานใหม่ๆที่เป็นเงินก้อนด้วยนะ ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะ การเงินของคุณจะดีขึ้นมาก หากใครค้าขายอยู่โอ้ดีขึ้นมากเลยนะ เป็นดวงเป็นพลังงานที่ ยิ่งมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยหรือว่า ได้ เจอหน้าอะไรอย่างเงี้ยคุณจะทำ เงินได้เยอะขึ้นนะ ดวงการเงินก็ดี ดวงความรักก็เข้ามาปังมากเลยนะคะ เป็นช่วงที่บุญกุศลเก่าของคุณได้ ตอบสนองได้ถึงเวลาที่ให้คุณได้มีความสุขกับสิ่งนั้นแล้วนะคะ ใครสร้างบุญสร้างกรรมมาไม่ว่าอดีตชาติหรือว่าชาตินี้แต่ก่อนหน้านั้นมาเยอะ คุณก็จะได้เยอะนะ แล้วก็เจอความรักเข้ามา ส่วนคุณจะเลือกโสดหรืออย่างไรเนาะ บางคนก็อยากจะอยู่คนเดียวก่อนนะ แต่เชื่อเถอะว่าความรักที่เข้ามาครั้งนี้ บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้นำพามานะ มันก็จะมีความสุขด้วยนะคะ เป็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ก็วางใจได้เลยว่า ไม่ว่าจะเรื่องการเงินนะ ที่คุณคิดแล้วก็หยุดนิ่งกันไป ที่คุณนิ่งเงียบ รายรับไม่ค่อยกระเตื้อง แต่รายจ่ายออกเยอะเหมือนกันใช่ไหมนะคะ ก็บอกได้เลยนะว่าใครที่มาดูคลิปนี้ คุณมีความโชคดีในเรื่องของความรักและการเงินการงานเกิดขึ้นนะคะ ใครชื่นชอบพลังงานน้อมรับพลังงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้พี่ไพ่ให้พลังงาน แล้วก็ขอให้สมปรารถนากับทุกคนที่คอมเมนต์พลังงานดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ